มากันครับสนามบินสุวรรณภูมิทุกคน ห้า เมษายน สองพันยี่สิบหก ใกล้สงกรานต์กันแล้ว ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ใกล้หยุดยาวแล้วด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศอาคารผู้โดยสารขาออกทั้งภายในแล้วก็ระหว่างประเทศกันดีกว่านะครับทุกคนอ่ะทุกคนดูภายนอกอาคารนะจะเห็นว่าช่วงนี้จะเห็นมีรถของญาติญาติรถของผู้โดยสารที่มาลงชั้นสี่คือขาออกนะตรงนี้นะฮะ เยอะมากๆเลยนะฮะเยอะสุดๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวอาคารด้านในทางประตูสี่นะครับ ประตูสี่ชั้นสี่นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ เข้ามาข้างในเวิ้งตรงกลางเลยนะทุกคนเข้ามาในประตูสี่ชั้นสี่จะเจอ row H กับ row J ประมาณนี้ฮะซึ่งในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงใกล้สงกรานต์เขาก็จะมีการจัดจุดเช็คอินนะครับเป็นจุดเช็คอินของสงกรานต์นะครับทุกคนแบบนี้นะมาถ่ายรูปแล้วก็มารดน้ำสรงน้ำพระกันได้ครับอ่ะซูมให้ดูกว้างๆนะทุกคนนี่คือบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิ ตอนประมาณเที่ยงกว่าๆนะประมาณเที่ยงนะทุกคนในโถงตรงกลางนี่ผู้โดยสารเยอะมากๆครับเยอะแบบเยอะสุดๆไปเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินย้อนไปทางโถงภายในประเทศก่อนนะ จากประตูสี่เราจะเดินย้อนในโถงด้านหลักนะครับไปทางประตูสามประตูสองประตูหนึ่งนะฮะเวิร์กนี้ก็จะเห็นว่านี่ขนาดตอนเที่ยงแล้วทุกคนผู้โดยสารยังเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไปลองสำรวจดูกันนะครับ เราเข้ามาใน row F กับ row G ขวามือเป็น row G นะที่ผมเดินเข้ามาเพราะเหมือนจะเห็นว่า มีบรรยากาศของผู้โดยสารที่ต่อคิวเช็คอินกันเยอะมากเลยเดี๋ยวลองไปดูว่าเป็น เที่ยวบินของสายการบินอะไรนะครับนี่ผู้โดยสาร ยาวยาวมากๆทุกคนยาวยาวจริงๆอ่ะอ่ะเจอแล้วครับ เคาน์เตอร์เช็คอินตรง row G นะครับทุกคนหลังๆนะเป็นเวียดนามแอร์ไลน์นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์นี้นะครับเดินทางไปฮานอยนะครับ บี ยู หนึ่งสามหกนะครับเวลาประมาณบ่ายสองอ่ะดูหน่อยดิ บ่ายสองครึ่งนะครับแล้วแถวของผู้โดยสารที่รอคิวตรง row G ทุกคนยาวทะลุออกไปข้างนอกเลยส่วนฝั่งตรงข้ามของเอเชียนะครับแล้วก็บางกอกแอร์เวย์ก็ยังเงียบๆอยู่นะตรงนี้น่าจะเป็นเวียดทราเวลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเวิร์กนี้ยังคงดูโล่งๆฮะผมเดินวกมาทางด้านหน้านะทุกคนนี่ครับแนะนำว่าใครที่จะเดินทางนะครับเอาชัวร์ๆนะครับก่อนเดินทางไปเช็คอินนะครับมาเช็คตารางแสดงเที่ยวบินขาออกกันก่อนซึ่งตารางนี้จะมีขาออกภายในประเทศแล้วก็โซนขาออกระหว่างประเทศนะฮะเช็คชัวร์ๆว่าของเราต้องไปเช็คอินที่ row ไหนนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีหลายๆสายการบินที่ออกเดินทางไปนะครับในช่วงเวลาเที่ยงต่อบ่ายแบบนี้นะฮะมีทั้งระหว่างประเทศและในประเทศเลย นะครับเนี่ยโซนนี้สีแดงก็คือเคาน์เตอร์ปิดแล้วนะครับเคาน์เตอร์เปิดสีเขียวนะครับเวิ้งของ row ดี อี ทุกคนเป็นเวิ้งกว้างๆใหญ่ๆและเป็นเวิ้งของการใช้งานของ Self check in Kiosk กับ Self Bag Drop แบบเต็มระบบ ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถมาใช้บริการกันได้แล้วก็จะมี น้องๆมาคอยให้บริการอยู่ข้างหน้ากันแบบนี้มีหลายสายการบินครับที่สามารถใช้บริการ Self Check in Kiosk ได้ประมาณ ยี่สิบสอง สายการบินนะ ผมเคยทำโพสต์ลงไปเลยแล้ว แล้วในช่องชุมชนนะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ หรือจะเข้าไปดูข้อมูลในเพจของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ได้นะครับ ส่วนเหลืองๆข้างหน้าก็จะเป็นบริการ Self Bag Drop นะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ ผมพาทุกคนวกเข้ามาในโซนด้านหลังนะ ข้างหน้าจะเป็นทางเข้านะครับ ของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ ก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลยนะ ซึ่งเวิ้งที่เราเดินตรงนี้จะย้อนมาทางโซนเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินภายในประเทศกันแล้วนะครับ ย้อนมาดู row C กันหน่อยทุกคน row C เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับ วันปกติเวียดเจ็ตไม่เยอะขนาดนี้ แต่แต่ช่วงนี้คือเวียดเจ็ตก็กลับมา มีผู้โดยสารเดินทางเยอะขึ้นนะครับนะครับเคาน์เตอร์แถวของคิวของเคาน์เตอร์เช็คอินเขาก็แยกแยกเป็นโซนไปนะฮะแต่ดูในภาพรวมแล้ววันนี้ผู้โดยสารเริ่มเดินทางกันเยอะขึ้นในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ครับ นี่ปลายแถวยาวออกมาจนถึงข้างหน้าโถง ซึ่งข้างหน้าโถงก็จะมีพื้นที่ของจุดติดตั้ง Self Check in Kiosk นะครับใช้บริการได้หลายสายการบินมากๆฮะบริการของไทยกับการบินไทยกับไทยสมายนะครับจะมีพื้นที่ที่เขาติดตั้ง Self Bag Drop ไว้นะครับซึ่งใช้บริการได้นะครับของสองสายการบินนี้นะครับผู้โดยสารทำ Self Check in Kiosk ตรงนี้นะก็จะมีน้องๆมาช่วยนะสามารถไปใช้ Self Bag Drop ได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อคิวนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะมาเช็คอินปกติก็สามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับของการบินไทยกับไทยสมายนะเข้าคิวแบบนี้ได้เลยฮะผมเดินย้อนกลับออกมาทางด้านหน้านะครับโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าทางเดินตรงหอด้านหน้าเลยนะก็จะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารที่นั่งรออยู่นะครับที่เก้าอี้บางส่วนนะถือว่า ผู้โดยสารเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเดือนนะครับก่อนที่จะหยุดสงกรานต์แนะนำนะครับช่วงนี้ใครจะเดินทางออกไปผ่านสนามบินสุวรรณภูมินะครับเผื่อเวลาด้วยนะครับสำหรับเช็คอินแล้วก็ผ่านพิธีการสำหรับขาออกระหว่างประเทศนะครับ Row H กับ Row J เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินหลักๆที่นี่ก็คือของการบินไทยครับซึ่งการบินไทยจะจองทั้งเคาน์เตอร์ของ Row H เลยในช่วงเที่ยงต่อบ่ายวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่นะครับซึ่งการบินไทยเขาได้แยก bag drop สำหรับผู้โดยสารที่ทำ Self Check in Kiosk ไปแล้วนะก็มาเช็คอินตรงนี้ได้นะครับ bag drop หรืออินเทอร์เน็ตเช็คอินอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้เลยแต่ในส่วนของด้านหลังของ Row J ทุกคนจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเวียด เจ็ตแอร์นะครับซึ่งเดินทางไปดานังนะอยู่ข้างหลังด้วยนะครับอันนี้เขาก็แนะนำว่าเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับปิดก่อนเวลาเดินทาง สี่สิบห้า นาทีดังนั้นก็เผื่อเวลาสักหน่อยครับถ้าเดินทางต่างประเทศสักสามชั่วโมงนี่คือกำลังแจ๋วเลยฮะนี่คือคิวของผู้โดยสารที่รอ เข้าคิวเพื่อจะเช็คอินนะครับทุกคนที่ชั้นสี่นะครับ Row J นะครับของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ถือว่าพอได้เลย แล้วด้านหลังของ Row J นี่เองทุกคนก็จะมีทางขึ้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ International Departures นะครับหมายเลขสองที่จะต้องไปผ่าน Security Checkpoint ข้างบนกับผ่าน Passport Control นะครับวันนี้ถือว่าคิวไม่เยอะมากนะครับคิวไม่เยอะมากกำลังดีฮะแล้วระยะเวลาในการรอก็จะใช้เวลาเจ็ดนาทีนะครับในส่วนของโซนที่สองอันนี้คือฝั่งซ้ายนะทุกคน หมายเลขสองฝั่งซ้ายนะครับอยู่ตรง Row J นะครับสังเกตเป็นมีพี่ยักษ์ทศกัณฐ์อยู่ที่นี่เลยฮะอยู่ที่นี่ สแกน boarding pass นะครับผ่านขึ้นไปทีละท่านนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนทุกคนเพื่อผ่าน security checkpoint ให้เรียบร้อย แล้วลงมาตมข้างล่าง เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ วันนี้มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศของตมทุกคน Passport Control นะครับ ในโซนของเที่ยวบินขาออกระหว่างประเทศนะครับ วันนี้ถือว่า flow เหมือนกันฮะ คนไม่ได้เยอะมากด้านในนะครับ ดังนั้นใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบนาทีน่าจะผ่านเข้าไปได้ครับ เราเดินวกมาด้านหลังนะทุกคนมาดูบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินของ row K บ้าง ซึ่งเป็นจุดต่อคิวของเคาน์เตอร์เช็คอินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับคึกคักเหมือนเดิมครับสิงคโปร์แอร์ไลน์ช่วงนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางเยอะในช่วงเที่ยงๆนะครับ แบบนี้เลยฮะคิวของสิงคโปร์แอร์ไลน์วันนี้ถือว่ายาวในระดับหนึ่งครับ แต่ส่วนด้านหน้าของ row K จะมีเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน flyscoot dot com โซนสิงคโปร์ด้วยนะนี่คือทางแถวของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะทุกคนเกือบยาวมาจนถึงข้างมาจนถึงข้างนอกนะ ในส่วนของ flyscoot dot com วันนี้ถือว่ามีประมาณหนึ่งครับ แต่ก็เริ่มแน่น ๆ แล้ว ส่วนใหญ่เที่ยวบินสิงคโปร์จะมีช่วงเที่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ นี่คือปลายแถวนะครับของผู้โดยสารที่เช็คอิน flyscoot dot com ที่ row K นะอยู่ติดๆกับพระบรมสารีริกธาตุตรงกลางนะครับทุกคนมาถ่ายรูปกันก่อนเดินทางได้นะครับ ประดับดอกไม้สวยเหมือนเดิมครับสีเหลืองฮะไปต่อกันที่ row L วันนี้คนไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับฮ่องกงแอร์ไลน์วันนี้น่าจะเข้าทยอยเข้าไปเช็คอินแล้วแหละเพราะตอนนี้คือบ่ายเกือบเกือบบ่ายแล้วเขา boarding time ค่อนข้างไวนะฮะมีแปซิฟิกแอร์ไลน์เส้นทางโฮจิมินห์แถวประมาณนี้แต่ผมว่าปลายแถวนี้จะเป็นอีกสายการบินหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนคือคิวยาวอยู่เด้อสายการบินอะไรเอ่ยเวียดนามแอร์ไลน์เวียดนามแอร์ไลน์นะทุกคนคิวยาวประมาณนี้เลยอ่ะโอ้ยาวไปข้างนอกเลยนะครับหลายๆคนถ้าเกิดเคยได้ดูคลิปที่ผมลงไปเมื่อสองวันก่อนนะที่เราพาทุกคนเข้าไปดูสายพานและกระเป๋ากับดูเที่ยวบินขาเข้าระหว่างประเทศจะเห็นว่าเที่ยวบินจากเวียดนามเข้ามาเยอะมาก แล้วก็น่าจะสอดคล้องกับผู้โดยผู้โดยสารขาออกนะฮะซึ่งช่วงนี้ก็จะมี flight ที่เดินทางไปเวียดนามหลายสายการบินมากๆ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อครับ เราเดินมาถึงทางขึ้นตมหมายเลขสองฝั่งขวานะครับ International Departure หมายเลขสองฝั่งขวา ซึ่งตรงนี้จะอยู่ประมาณ row M row N นะคิวก็ไม่ได้เยอะมากครับในช่วงเที่ยงต่อบ่ายนะในช่วงเที่ยงต่อบ่ายคิวก็ไม่ถือว่าเยอะเกินไปฮะมีสองหัวเหมือนเดิม แล้วก็ระยะเวลาในการรอก็เจ็ดอ่าแปดนาทีแล้วตอนนี้คือแปดนาทีแล้วนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ Row M วันนี้ตอนที่เรามาถ่ายจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับเส้นทางฮานอยเหมือนกันนะครับเส้นทางฮานอยเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีผู้โดยสารรอคิวเท่าไหร่จะเห็นข้างหน้านะทุกคน <laughs> มีสายการบินหนึ่งที่คิวยาวเดี๋ยวเราไปลองดูมีอะไรบ้าง Row N จะมีทั้งมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับ เอ็ม เอ ไอ เมียนมาแอร์เวย์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับซึ่งคิวที่เห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นคิวของสายการบินที่เดินทางไปทางย่างกุ้งนะครับของ เอ็ม เอ ไอ นะฮะถือว่ามีคิวประมาณหนึ่งซึ่ง ปกติแล้วตอนตอนเที่ยงนะครับ ที่มี flight อยู่ก็จะคิวประมาณนี้ครับ Row P กับ row Q วันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้าง flow นะ row P ของ Vistara Airlines แต่ row Q ทุกคนมี Vietjet Air แล้วตอนนี้คือจะเห็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Vietjet Air อยู่เกือบๆทุกเคาน์เตอร์เช็คอินเลยดังนั้นไปเช็คตารางเที่ยวบินดีๆนะว่าเราต้องไปเช็คอินที่ row ไหนนะครับ ซึ่ง row Q นะครับด้านหน้าก็จะมีสายการบิน Gulf Air นะครับที่เดินทางไปเส้นบาเรนนะครับ เปิดอยู่นะครับเป็นปกตินะแล้วคิวของผู้โดยสารก็ไม่ได้เยอะเท่ากับเวียดเจ็ตนะเดี๋ยวเราไปดูหางแถวกันดีกว่าทุกคน อืมข้างหน้านี่คือแถวคิวเช็คอินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะทุกคนคิวยาวประมาณนึงเลยนะที่อยู่ตรง row Q นะฝั่งนี้คือ row Q นะทุกคน แถวยาวออกไปจนถึงเกือบท้ายโถงนะฮะเกือบท้ายโถงเลย ก็อย่างนั้นยังไงใครที่จะมาเดินทางในช่วงนี้นะครับเผื่อเวลาสำหรับเช็คอินแล้วก็ผ่านพิธีการขาออกกันด้วยนะครับ มาครับ row R กับ row S row R นี่คือไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเป็นเบิร์ง self check in kiosk อยู่แล้วนะ ก็อาจจะไม่มีความแน่นเท่าไหร่ แต่ row S ข้างหน้ามีเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่สายการบินหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดู ปกติแล้วจะเป็นโซนจีนนะครับ แต่ดูว่าเป็นเส้นทางไหนนะเคาน์เตอร์เช็คอิน row S นะครับ เป็นเที่ยวบินที่ไปกวางโจวนะทุกคน กวางโจวของ China Southern Airlines นะครับ ตอนบ่ายสามห้าสิบห้าช่วงนี้ก็จะเห็น flight จีนมากขึ้นนะครับ ผู้โดยสารชาวจีนเยอะขึ้นกว่าเดิม คิวประมาณนี้เลยทุกคน คิวประมาณนี้เลยฮะ ถือว่าคนมากันคับคั่งอยู่เลยฮะ เราเดินออกมาตรงโถงข้างหน้านะครับอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ ใกล้ๆกับ row S ตามนี้นะฮะ เราจะเดินไปต่อที่ row ต่อไปนะครับ ซึ่ง row T โดยหลักแล้วจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน อี วี เอ นะ แต่เห็นไกลๆแล้วเหมือนไม่มีคนแล้วอะผมคิดว่าน่าจะเช็คอินเข้าไปแล้วแหละ แต่ทุกคนเห็นเส้นกั้นตรงนี้ป่ะที่เขาทำเส้นทางเดินไว้อะคือปกติในช่วงเที่ยงต่อบ่ายแบบนี้นะครับ จะมีคิวในระดับหนึ่งของผู้โดยสารที่จะเข้ามาเช็คอินของ อี วี เอ นะ เพราะว่า อี วี เอ ที่เดินทางออกไปเป็นเครื่องบิน คิดว่าเป็นเครื่องบินลำใหญ่อะก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาเยอะนะฮะ แล้วก็เขาจะใช้พื้นที่ของทั้งเคาน์เตอร์ row T เลย แบ่งเป็นหลาย ๆ จุดทุกคนเนี่ยข้างหน้าสีเหลืองอะ priority นะครับ สีส้มก็คือเป็น backdrop สำหรับคนที่ทำเอ่ออินเทอร์เน็ตเอ่อทำ self check in kiosk มานะครับ แล้วก็มีเช็คอินแบบสีเขียว ปกติโอ้คิวยาวมาก ๆ ทุกคน คือคิวยาวมาก ๆ ของ อี วี เอ ของ อี วี เอ Air นะนี่ฮะน่าจะเป็นคิวเช็คอินตามปกติ ซึ่ง อี วี เอ มีผู้โดยสารเดินทางในช่วงนี้เยอะครับ ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารทรงไทเปนะฮะที่เดินทางมาเที่ยวไทยกันก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วกลับมาเที่ยวกันใหม่นะฮะยังไงใครมาเดินทางในช่วงนี้นะครับเผื่อเวลากันหน่อยช่วงหน้าเทศกาลนะครับทุกคนหลัง row T ทุกคนจะมีทางขึ้นตมหมายเลขสามนะครับ International Departure นะครับ ซึ่งพอดูจำนวนผู้โดยสารที่ทยอยขึ้นไปแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะไม่มีคิวนะแล้วระยะเวลาในการผ่านขั้นตอนข้างบนก็ประมาณ สิบเอ็ด นาทีครับ ไม่นานเลย ไปกันต่อครับทุกคนข้างหน้าคือ จุด คืน แวต refund นะครับ ซึ่งเป็นจุดตรวจสอบของศุลกากรนะผู้โดยสารชาวต่างชาตินะครับ ที่ถือพาสปอร์ตต่างชาตินะที่จะมาใช้สิทธิ์คืน แวต อากร คืน แวต refund นะครับที่ประตู สิบ นะครับ ถือว่าแถวก็มีประมาณหนึ่งเลยนะเผื่อเวลากันดีๆฮะ แวต refund ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับจุดเช็คอินของเคาน์เตอร์เช็คอิน row W นะครับ ซึ่งเบื้องนี้จะเป็น สายการบิน Indigo Airlines ครับอยู่ตรง row W เลยเป็นแบบที่เดิมที่ประจำเลยนะฮะแล้วก็เป็นผู้โดยสารทรงอินเดียที่มาเช็คอินบริเวณนี้นะครับ แต่จำนวนผู้โดยสารก็ถือว่ามีประมาณหนึ่งครับไม่ได้เยอะมาก และมีจุดใหม่นะครับ อัปเดตกันอีกครั้งหลังจากที่เราไลฟ์ไปแล้วนะก็คือทางขึ้นตมหมายเลขสามนะครับทุกคนที่เป็นจุดชั่วคราวนะครับ ด้านหลัง row W ตรงนี้เลยนะฮะสามารถขึ้นไปผ่าน Security Checkpoint กับ Passport Control ได้เหมือนกัน ด้านหลัง row W แบบนี้ซึ่งเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับทุกคนมาใช้บริการจุดนี้ก็จะไวขึ้นนะครับ ในภาพรวมวันนี้นะครับ ต้นเดือนเมษายนวันที่ ห้า เมษายนก่อนที่จะหยุดยาวสงกรานต์ซึ่งหลายท่านก็อาจจะลานะ อาจจะอาจจะได้เดินทางกลับก่อนแล้วดังนั้นใครเดินทางในช่วงนี้ขอให้เผื่อเวลากันด้วยนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ แล้วก็ สาม ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ ก็น่าจะ safe safe จะเห็นว่าบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิโซนโถงอาคารผู้โดยสารขาออกวันนี้ หลายสายการบินมีคิวที่ค่อนข้างยาวนะครับในช่วงเที่ยงแบบนี้นะฮะ ซึ่งช่วงเวลาเย็นๆผมคิดว่าน่าจะคึกคักกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะเผื่อเวลากันด้วยนะครับท่านใดที่ชอบการอัปเดตข่าวคราวของสนามบินสุวรรณภูมิและพาเที่ยวชมบรรยากาศสนามบินแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ